เนี่ยเดี๋ยวรื้อออกหมดแล้วก็ปูแบบสีเดียวแผ่นเดียวกันหมดเลย
ครับเออใช่เพราะว่า อันนี้มันผู้เช่าเก่าอยู่ไง
ใช่ของผู้เช่าเก่า
อ่าฮะ ก็คือเดิม
เดี๋ยวเราลอกออกให้หมด
ๆด้านหลังก็มีระเบียง
ถ้านอนบนถ้ามีเตียงก็ไม่ใช่ปัญหา
เออใช่ครับ อันนี้ปล่อยเช่าอย่างเดียวไม่ได้ขายเนาะนะเนาะ
ฮะ
ไม่ได้ขายเนาะปล่อยเช่าอย่างเดียวเนาะ
เขาเช่าอย่างเดียว
อ๋อ
เขาซื้อไว้เช่า
ครับซื้อไว้ปล่อยเช่าเนาะ
ใช่เขามีหลายห้องหลายตึกอยู่
โอเค ครับอ๋อ
เดี๋ยวเขาปูให้เดี๋ยวก็สวย
ห้องน้ำนี่ปู ห้องน้ำนี่ปูกับ
เขาจะมาปูแหละพอดีน้องเขามาจากเมืองนอกเขาก็เลยไม่มาเดี๋ยวจะโทรไปเร่งเขาให้ถ้าจะเอา
อืม ครับห้องน้ำนี่ก็ปูกระเบื้องใหม่เรียบร้อยแล้ว
เออ
โอเค อยู่ห้องนี้ โอเค
ไม่มีอะไรมีแค่ตรงนี้ที่ต้องปู
ครับอือฮึ
เขาจะซื้อมาปู